ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะกวางพาพี่ๆนะคะ มาชมบอนสีนะคะ แบบราคา baby baby นะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะเหมา60 บาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะแรกเลยนะคะพี่ๆค่ะปรักษาพนาวันนะคะ
ต้นแรก
เปิดหน้ามาสวยๆแต่เด็กแบบนี้นะคะพี่ๆขานะ จัดโปรพิเศษนะคะสำหรับวันหยุดนะคะ 49 บาทพอค่ะ ปักษาพนาวันนะคะ กระถาง 3 นิ้วนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยค่ะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะ กระบี่นายร้อยนะคะ พี่ๆขาราคา 39 บาทค่ะนะคะ
ต่อมา
พี่ๆขานะสิราหุ้มทองนะคะกำลังสวยเลยต้นนี้นะคะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ ต้นนี้นะ กวางจัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 69 บาทนะคะสิราหุ้มทองนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษนะคะ
สวรรค์ค่ะ
ราคา 49 บาทพอค่ะเพชรพระนครนะคะพี่ๆขานะ
ต่อมานะคะ
จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 49 บาทพอค่ะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะเกาะเกร็ดนะคะ พี่ๆขานะเป็นใบแปลกแบบนี้เลยนะคะ กวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 69 บาทค่ะนะคะพี่ๆขานะ
ต่อมา
เทวาสุริยันนะคะ พี่ๆขานะ มี 2 กระถางนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้น่าจะแผงแบบเป็นสีส้มด้วยนะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะคะขอราคา 90 บาทนะคะ ต้นที่2นะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางขอราคา 80 บาทนะพี่ๆขานะปักษาสุวรรณนะคะ
ต่อมานะคะ
EP นี้นะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 69 บาทพอค่ะ แบบสวยๆแบบนี้เลยไม้ใบหอกนะคะ
จะเป็นรูปนะคะ
พี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ น้องเป็นออกเป็นสีดำนะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะ จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 69 บาทพอค่ะนะคะพี่ๆขานะพรรณดาวนะคะ
ต่อมา
มี 2 ต้นใน 1 กระถางนะคะ กวางจัดให้ราคาพิเศษนะคะ ราคา 39 บาทพอค่ะ
ต่อมาค่ะ
จะเป็นพรรณดาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไซส์โตมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้นะคะ กวางจัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 69 บาทพอค่ะ พรรณดาวกำลังกัดหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะจะเป็นลูกไม้นะคะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 39 บาทพอค่ะพี่ๆค่ะนะพรพุทธะนะคะกำลังสวยเลยนะคะต้นนี้นะ
มานะคะ
จัดโปรพิเศษ EP นี้นะคะ ราคา 49 บาทพอค่ะพี่ๆค่ะนะ 49 บาทนะคะ แพ็คทั้งให้ทั้งกระถางให้พี่ๆเลยค่ะนะคะพี่ๆค่ะนะ
ต่อมา
โชคร่ำซ้ำนะคะ ต้นนี้นะคะ จัดโปรพิเศษ EP นี้นะคะ ราคา 49 บาทพอค่ะนะคะจะเป็นลูกไม้แยกหน่อนะคะ
ต่อมา
ใบหอกนะพี่ๆกำลังสวยเลยนะคะต้นนี้นะคะ จัดโปรพิเศษให้พี่ๆไปเลยนะคะ ราคา 79 บาทพอค่ะ 79 บาทนะคะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้เปรอะๆนะคะ
มานะคะ
เดี๋ยวกวางจะล้างหัวให้พี่ๆดูนะคะ ว่าน้องหัวใหญ่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะอยู่นะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆอยากได้นะคะต้นนี้นะ
นี่มีหัวคะ
เป็นลูกไม้เปรอะๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขานะ หนูจะแพ็คทั้งกระถางให้นะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูเอาไปปลูกรอนะคะต้นนี้นะคะ หนูให้ราคานะคะ พี่ๆขานะ 250 บาทนะคะ จะเป็นลูกไม้สายเปรอะๆแบบป้ายๆเขียวๆแบบนี้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ มีหัวนะคะ นี่เลยค่ะเป็นมณีจันทร์นะคะพี่ๆค่ะนะ
นะคะค่ะ
EP นี้ก็จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 39 บาทพอค่ะมณีจันทร์นะคะเป็นนารีบุรพานะคะพี่ๆค่ะนะไซส์น้องโตแล้วนะคะพี่ๆค่ะนะต้นนี้นะคะนารีบุรพานะคะ
นี่นะคะจะเป็น
จัดให้เลยนะคะ ราคา 49 บาทพอค่ะพี่ๆค่ะนะแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ 49 บาทนะคะ
นี้นะคะพี่ๆคะ
ประกอบไปด้วยลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะนะ คุณหญิงนะคะ แล้วก็ด่างเกยชัยนะคะพี่ๆค่ะนะ มี 3 ต้นใน 1 กระถางนะคะพี่ๆค่ะนะกวางแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ต้นนี้ ราคา 90 บาทพอค่ะพี่ๆค่ะนะ 90 บาทนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะพี่ๆค่ะนะ เพชรจอมทองนะคะ ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ ต้นนี้นะคะ กวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 69 บาทพอค่ะหนุมานประสานกายนะคะ
มานะคะค่ะ
พี่ๆค่ะนะ ต้นนี้จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 49 บาทค่ะพี่ๆค่ะนะ
นี่นะคะพอค่ะ
เหนือดวงนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวกวาง ขึ้นโชว์รูปพี่ๆให้ดูนะคะ น้องป้ายอยู่นะคะ พี่ๆค่ะนะต้นนี้นะคะ จัดโปรพิเศษนะคะ ราคาเหนือดวงนะคะ 180 บาทพอค่ะ กระถาง 4 นิ้วนะคะพี่ขานะเรนูนครนะคะ
มานะคะพี่
ต้นนี้ก็จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 49 บาทพอพี่ขานะปราสาททองนะคะ
ๆมานะคะพี่ๆค่ะ
พี่ๆขานะต้นนี้ก็จัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 49 บาทพอค่ะพี่ๆขานะมณีมรกตต้นนี้กำลังสวยเลยนะคะ
มานะคะ
พี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบนะคะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ ไซส์โตแล้วนะต้นนี้นะคะก็จัดโปรพิเศษราคา 49 บาทพอค่ะพี่ๆขานะ
มานะคะ
ต้นนี้นะคะณเมืองนนท์แผลงนะคะ พี่ๆขานะ กวางจัดโปรพิเศษนะคะ ต้นนี้ราคา 59 บาทพอค่ะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยค่ะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้นะคะ
มานะคะ
ออกแดง มีสีดำด้วยนะคะ กระดูกสีดำนะคะ พี่ๆขานะ อันนี้ฟอร์มไซส์โตแล้วนะคะ กวางก็จัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 69 บาทพอค่ะพี่ๆขานะทิพวารีนะคะ
มานะคะ
ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา 49 บาทนะคะ EP นี้คัดให้มี 2 กระถางนะคะ อันนี้กระถางที่ 1 นะคะ พี่ๆขา กระถางที่ 2 นะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จัดให้พิเศษเลยนะคะ ราคา 49 บาทนะคะพี่ขานะน้องสวยมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะพี่
พรรัตนะนะคะ พี่ๆขานะ จัดโปรพิเศษนะคะ ต้นนี้ราคา 69 บาทพอค่ะพี่ๆขานะ
มานะคะ
ต้นนี้จะเป็นลูกไม้อึ่งนะ พี่ๆเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ต้นนี้นะคะอยู่กระถาง 4 นิ้วนะคะ กวางจัดโปรพิเศษเลยนะคะ EP นี้นะคะ ราคา 79 บาทพอค่ะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
มานะคะ
คุมซับด่างนะคะ พี่ๆค่ะต้นนี้นะ จัดโปรพิเศษนะคะ ต้นนี้ราคา 39 บาทพอค่ะพี่ๆค่ะนะ
นี่นะคะ
ด่างเกยชัยนะคะ พี่ๆค่ะนะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ กวางจัดให้ราคาพิเศษนะคะ 90 บาทพอค่ะต้นนี้นะคะ ด่างเกยชัยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ กวางต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ส่วนของกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ